อ้าวสวัสดีครับ
ดีค่ะก่อน
น้องอะไรคะชื่อน้องอะไร
หนูชื่ออะไร
หนูชื่อน้องอะไรคะ
หนูชื่อน้องอะไรคะ หนูชื่อน้องเนยค่ะ
สาทักทายน้องๆให้แล้วสาเร็วเสียง สาคะ เสียงลูก เออเรียกน้องไปเล่นด้วยเร็วสาเร็ว
น้องเนยสวัสดีค่ะด้วย supansa ก็สวัสดีค่ะน้องเนยสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มามามาหาน้องมาจับน้องมา อ่า สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family สีทับไทยนะครับอ่านี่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 supansa เดี๋ยวจะเพิ่งกอดพ่อลูกอย่าเพิ่งกอดพ่อโอ้ยกอดพ่อ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ให้น้องเล่นด้วยเนี่ย
เออ จับแรงจัง
โอ้คิดถึงพ่อแรงเดียว
อืมกอดแรงเลย
เดี๋ยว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 
เอาไปบ้างเอาไปบ้าง
อ่า วันนี้supansaคิดถึงพ่อครับยังไม่ได้กอดพ่อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปเล่นด้วย ไม่มีคนถ่ายลูกไม่มีคนถ่าย อ่า
เป็นละเป็นละ
เมื่อกี้ก็ไปรอดพ่อใหญ่มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะบอกก่อนใช่ค่ะ
อ่าน้องอะไรนี่
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
โอ้ยอยากอายหนูชื่ออะไรคะ บอกหน่อยหนูชื่ออะไร
ตอบ ตอบแม่แม่ เอฟ ซี แล้ว
เร็วตอบหน่อยหนูชื่ออะไรไม่รู้ค่ะ
อาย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 เขินเขิน
โอ้ยอยากอายหนูชื่อน้องเนยค่ะบอกสิหนูชื่อน้องเนยค่ะ โอ้ยอยากอาย
เดี๋ยวเนทตอบก่อนนะ
อืม
เนทชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไรคะ
นี่ก็อายคือกัน
พูดได้หรือยังนี่ ชื่ออะไร ฮะ
ชื่อน้องเนทค่ะ
อาย
อยากอายจะเป็น
อายแล้วเนาะ นี่สุพรรษาตอบก่อนสุพรรษาตอบหน่อยเร็ว อ่าอากาศดีครับวันนี้ หนาว เริ่มหนาวมาแล้วครับ
เริ่มเย็นแล้ว เริ่มเย็น
โยโย่ โยโย่โยโย่
พรรษาดีใจ มีน้องๆมาเยี่ยมมาหา
อ๋อป่ะป่ะ
นอนกันที่ไหนวันนี้
กลับบ้านเลยค่ะ
อ๋อทำไมมาค่ำจังเลย
อ๋อพอดีเอารถมาทำค่ะ
ทำที่ไหน
อยู่ไหนนะอำเภออะไรนะ
ประสาท
รถเสียวะ
ไม่ครับไปรถรถแต่ง
อ๋อเอามาแต่ง
ใช่เอามาแต่งครับ
อ๋อ อ่าจะกลับแล้วเหรอคะ
กลับแล้วใช่ไหมคะ เอา
กลับแล้วใช่ไหม
ตกลงจะกลับหรือไม่กลับ
ปีใหม่มาเที่ยวใหม่เด้อโอ้ยยังไม่ได้พาไปเที่ยวบ้านนิชาดาเลย
กลับไหม เดี๋ยวปีใหม่หนูมาใหม่ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงปีใหม่พาไปเที่ยวบ้านนิชาดาเนาะ
อื เออกุญแจก็มา
อ่า
ไปนั่นบอกกัน
สวัสดีค่ะคุณตาก่อนสวัสดีค่ะคุณตาก่อน
สวัสดีเร็ว
อ่าคุณตาพารอดพ่อใหญ่ด้วย
สวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
อ๋อขอบคุณค่ะคุณตาก่อน
แล้วเราจะไปดูนี่ไง
เดี๋ยวคุณตาไม่ให้มาอีกนะสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะก่อน
อืม จ้าก่อน
ให้มาดูอีก
จ้า
จ้าก่อน
เออจ้าจ้าจ้า
เออ
อ่
จ้า
โอเค
า
แล้วเรากลับไปมาผ่านดูเนาะ
อ้าว กลับบ้านแล้วนะครับอ่า
เออ บ๊ายบายบ๊ายบายยังบ๊ายบายคุณตาก่อน
เออ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บาย
สบายเร็วสบายเร็ว
บายจุ๊บไว้
กินไหมล่ะ อยากได้อยากได้กล้วยเห็นกล้วยช้าง
ช่วย
ได้กล้วยใช่เลย
เห็นกล้วยกล้วย
นี่กล้วย
ฮะ
กล้วยหวานหวาน
หมา
กล้วย กล้วยธรรมชาตินะนี่
อืม
โอ้ใหญ่จัง
อืม
กล้วยธรรมชาติ
คนละลูก
คุณค่าก่อนขอบคุณค่า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก่อน
เออ
อ่ะขอบคุณค่ะ
เอาคุณค่าเขาเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่าเออ
กินกล้วยช้างกินเหมือนช้างเลย
อยากกินเหมือนกันเลย
มาเที่ยวบ้านช้างก็ต้องกินเหมือนช้าง
อืม
อืม
นี่น้องฟิล์ม
อืม
อืมน้องฟิล์ม น้องฟิล์มสวยนะ
สวยนะ
อืมพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มมองอยู่
ฟิล์มสวย
ดูดิน้องกินกล้วยช้างเลยอ่ะ
มาจากร้อยเอ็ดนะครับ
พี่พี่กินไหม
โอ้มา
อืม
เออ
อ่า
เขาท่าเขาท่าช้างน้อย ช้างน้อยกินกล้วย เออ
อร่อยไหม
แซ่บไหม
อร่อยไหม
แซ่บ
อร่อย
อร่อย
ย่อยย่อย
พี่กินไหมกินเหมือนน้องไหม
ฉันน้อยกินกล้วยฉันน้อยกินกล้วย
ไม่กิน อะไรวะ
ไปบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวหนูมาใหม่ค่ะ
ไม่กินบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนคราวนี้บ๊ายบายก่อนเราก็จะกลับบ๊าย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายยัง
จ้าเดินทางปลอดภัยจ้า
บาย คุณจ้าด้วยจ้าด้วย
จ้าด้วยเออเก่งจัง
จ้าเก่งจังเลยอ่ะ
เราก็จะกลับแล้ว
บ
อ่า
เราก็ไปดูต่อนะ
าย
ใช่ไหม
เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก
บายบายที่รัก
เออจะไปพาไปดูอยู่
อืม
กลับได้ค่ะ
ไม่รู้ว่าบ้านน้องอยู่นี่ก็เลยตัดมาให้แต่แม่คนที่พามา
จ้า
อ๋อ
หนูนึกว่าอยู่สตึกตามที่ไอ้ตามที่พูดในคลิป
อ๋อไม่เป็นไรงวดหน้าก็มาใหม่
<laughs> ค่ะ
วันหน้าค่อยเตรียมมาใหม่ก็ได้
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะ
อ่าเดินทางปลอดภัยจ้า
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
บ๊ายบายค่ะ
อ่าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายยายก่อน
อ่า
บ๊ายบายยายยัง
บาย
จื้อ
เออ
ยายเอากล้วยให้บ๊ายบายก่อน
บายเร็ว เอ
อ่า
จุ๊บยังจุ๊บยัง
อ จุ๊บ
โอ้ยเก่งจังเลยไป
เก่งจังเลย